ชื่อเล่นชื่ออ้อยใจ ที่โรงเรียนเพื่อนเรียกอีอ้อย ในหมู่บ้านนี้เบ้าหน้าดีสุด ถ้าเป็นลูกสาวบ้านอื่นน่ะ โบเบ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อมีลูกคนเดียว คุณแม่ เป็นลูกกำพร้า กระเป๋าแต่งหน้า ซับๆเนี่ย นี่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะ มือสมัครเล่น นี่นะ ลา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  ป้าโอย อย่าบอกพ่อนะ อย่าบอกพ่อ เดี๋ยวจะอัดคลิปการแต่งหน้า แข่งกับโมเม นั่นโมเม นี่โมฮอค สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อยใจการแต่งหน้านะคะ วันนี้อ้อยใจจะสอนเขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วง่ายมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีคิ้ว ดูปากนิชาค่ะ ไม่มีคิ้ว เขียนคิ้วเป็นโก่งนึกถึงคันศรไว้ค่ะ คันศรที่นี่ต้องเป็นคันศรพระรามเท่านั้นนะคะ วาดขึ้นเหนือครึ่งหนึ่งของหน้าผากค่ะ ถ้านึกไม่ออกถึงคันศรให้นึกถึงสะพานพระราม 8 ค่ะ ต่อไปเป็นการปัดแก้มค่ะ สีที่ปัดแก้มเป็นสีชมพูพริ้ง สะกดพร้อมกัน ชมพูพริ้ง นะคะ ลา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  การปัดแก้ม มือซ้ายต้องยื่นให้สุดแขน มือขวาตามมา หนึ่ง สอง แล้วปัดสาม เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วปัดสาม ต่อไปการทาปากค่ะ ปากมีเท่าไหร่ให้ทาเหนือขึ้นไป 3 นิ้ว ทำปากให้เป็นรูปตัวโอ พอทาเสร็จให้ทำคำว่า จุ๊บ